บังมาด
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็บังเอียดก็คาใจนะครับ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย บอกเลยว่าถูกกับตัวเติบนั้นนะครับฮักเบ็ดแบบโค้เลยทุกคนแบบบังเอียดตกใจมากนะครับที่จริงบังเอียดสงสายน่าจะได้นะแต่ว่านี่บังเอียดตกใจไงไม่เคยเจอตัวใหญ่แบบนี้นะฉะนั้นวันนี้นะบังเอียดไม่มีเหยื่อแล้วบังเอียดก็เลยจะมาหาเหยื่อชิ้นใหม่นะครับเพื่อเอาไปจัดการตัวนั้น แล้วก็มีน้องๆนะๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแนะนำมาว่า ทวินมินิบ้าง กบทรายบ้าง กบยางแก้คันมินิบ้างแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันเรียกเสียงดีๆทำให้ปลาแบบมันจะมากินดีนะทุกคนเพราะว่าแหล่งนั้นมันน้ำใสนะเดี๋ยววันนี้เรามาเลือกเหยื่อตัวใหม่กันแล้วเราพาไปจัดการตัวนั้นกันเลยทุกคนมาก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกระตุ้งกระติ้งนะครับติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ไปทุกคนไปเลือกกันเลยมา ทุกคนตอนนี้บังเอียดเข้ามาแล้ว บังเอียดก็เจอเหยื่อมากมาย แล้วก็เลือกไม้กระทกไฟดับวันนี้เรียบร้อยเลย FC เจ้าของร้านบอกว่าไฟดับแต่ว่าร้านนี้บอกเลยว่า คือราคามิตรภาพนะทุกคนเห็นไหมทุกคน เห็นไหมมีไซส์มินิเนี่ยเหมือนที่บังหมัดบอกเลยทุกคน มีไซส์มินิแล้วก็จับคู่เนี่ย
เนี่ย แบบคู่นี่แบบคู่
ไปคู่นี้เหมือนว่าคุ้มนะครับเพราะที่บังเอียดไปซื้อมานะครับ ตัวละ100 กว่าสองตัวเกือบ300ทุกคน แล้วก็มีทุกอย่างนะครับ
นี่มีแบบบินด้วยเลย
ไหน อะไรนะ
แบบบินนี่แบบ
UFO แบบปีกพาไปเลยหมัดนู90 บาทแบบนั้นก็ร้อยกันมาเลย จะแบบไหนบางหมัดแบบไหนเลือกเลยนะของบังเอียดก็จัดแบบที่ว่าน้องๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราลองไปแดครับว่าจะได้ผลไหมนะมันจะมีอยู่แค่นี้แล้วก็หนอนยางนี่ก็โรยนั่งมานะพาไปดำน้ำตรงนั้นได้มันนะ เนี่ยบังเอียดเลือกนะทุกคน
แบบใต้น้ำ
บังเอียดเลือกแบบแพ็คคู่นี้แหละมันจะคุ้มกว่านะทุกคน เดี๋ยวบังเอียดขอเลือกก่อนนะครับ
มันเลือกแบบไปกู้ก็ได้มันได้ไม่ต้องซื้อ
มันสวยนะเวลาขาดอะไรจะสวยเลยมันนะ ทุกคนบังเอียดจัดมาแล้วทุกคนตามใบสั่งเลยน้องๆบอกว่าบังเอียดทวิน จัดไปเลยทวินกับกบมินิด้วยทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะใช้มินิ บอกเลยว่าบินแน่นอนทุกคนบอกเลยไปเจอที่หมายทุกคนไป มุมกล้องได้ผลนะ น่าจะได้ผลนะไม่ได้ผลก็ไม่เพลินนะทุกคน เดี๋ยวมึงลองตีตรงนี้เลยดิ เรียกจากข้างๆปลากอกนี่แหละให้มันวิ่งออกมา ที่เหลือที่ตรงนั้นนั่น โอ้โหยับแล้วมาดูยับแล้ว เต็มเงี้ย ลงร้ายไม่ตัน ไม้เดียวเอาเลยมาเด้อรอบนี้ ใช้ได้ใช้ได้ เอาใหม่เอาใหม่ทีเลยทีเลย กัดเลยทุกคนรอบนี้ ออกมาแล้วจ้า ตื่นแล้วทางมาเด้อ ตื่นแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวตึงแน่รอบนี้บอกเลย อ๋อพอเด็ดออกมันเอาเลยมาเด้อ ไปไหนแล้ววะ ตึงเดียว ไม่ใช่หน้าตัวนั้นนะทุกคน หน้าพีนี่แต่ว่า ว้ายบังเอียดอะไรไม่รู้ ตีก็ไม่แม่นเลย นั่นแรงมาก กัดเลยนะนิดเดียวไม้แรกนะ พอไม้สองไม้สามศูนย์เลยนะ บ้าจริง โยนออกนอกอีกนะทุกคนนะข้างใน ทุกคน ไม่ตูมนะ ไปไหนแล้ววะ ออกนอกอีกเลิฟเงี้ย สวย ไม่จับแล้วมาเด้อ ไปไหนได้ลาววะ ไหนลองฝั่งนี้แหละดิ ล่ะเสียวแรงแต่ว่าฝั่งนี้นั่งมานะ เสียวหญ้าทุกคน ตุ้ม ตุ้ม ยังมาเซ็ตกล้องอยู่เนอะ FC มาดูกันว่า จะกินไหมนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นป่ากกหมดเลยทุกคน แต่ว่าน่าจะมีตัวใหญ่อยู่นะ ลองดูแลบังเอียด ตียากทุกคน ยากมากทุกคน ฟูแบบไม่มีหลักการ ตียากทุกคน โอ้โหหลุดทุกคน หลุดติดต้นกกทุกคน เสียดาย ให้สายแล้วนะเมื่อกี้ ติดต้นกก ถ้าไม่ติดต้นกกนะ รู้เรื่องอะที่จริง มีตัว แต่ว่าเล่นยากหน่อยโอ้โห เล่นยากมันต้นกก เสี่ยง มากตัวไม่รู้ตัวไม่ใหญ่นะ ไอ้นู่นลมมาแรงมากเลย ตูมเดียวนึงมา ตูม ไม่มีตัวไหนเส้นมั่งนะ นั่นลงหมดนั่นหรอ นั่นลงหมดล่าลูด ล่า ออกมาแล้วมาได้ไหม บอกเร็ว ต้องล่อมันดีๆ ตัวแน่งมาเดี๋ยวตัวนี้ก็อะไรนะ ตัวมันเหยียดแน่ตัวนี้ เหยียดลากสองสามทีนี่มาได้แน่ตัวนี้ เฉียวแล้วมาเด้อ มีปลาวังเนี้ย บอกแล้วให้น้ำนิ่งๆไว้นี่ เสียดายวัดไม่ทัน ไอ้นู้นนานเองนะรอนานเองนะ ตุ้ม ตุ้ม ออกมาดูตุ้ม ตุ้ม ไม่ออกนอนแลอยู่มาด เชื่อตา ไม่เกิน20 ไม้มาด นอนแลอยู่นอนแลอยู่เดี๋ยวตา ฮะนะฮะนะจับไปลาวตวงเรา
ใช่อยู่มา
เอาจริงเหรอ
ขึ้นลงมา
เอาให้มาทุบต่อเราอันนี้เดี๋ยวเนี่ย เงียบทุบตรงกันเลยก่อน เงียบเรียกให้แล้วมัน
ไม่ค่อย
อ่ะ เอาให้ได้ก่อนนั้นเนาะ ตูมแล้วนี่มันเนาะ
ขนาดใส่เสื้อนะ
นะ
กระโดดขึ้นมาบนน้ำเลย
ลอยมาเลยฉากนั้น น่า
ได้ถ่ายไหมตอนนั้น
ตายมาก ร้อยน้ำแบบนี้มันเนาะ ตูม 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 ไม่เป็นเลยย้ายที่ก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ซ้ำ เงียบมาตีแล้ววันนั้นนี่
นั่นใต้นั้นเห็นน้ำบานเลย
มาเนอะมันอยู่ใต้ต้นไม้กันลงมาเนอะ ตูม ตูม ตูมไม่ตูม งูเกาะกลางนุ่งหมาดวันนั้นที่เงียดไปตี
ไง
เกาะกลางที่ต้นไม้ตาย
เดินไป
มัน ตีสวยไหมมัน แม่นเนาะ
เอา
ตูมตูม
จ้องอยู่
ตูม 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 ตรงนี้นี่ ตูม ออกมาแล้วนี่เดียวเข้าหลบไปวางไป เสียดายเอง มาใจเงียแต่เป็นมินิจัดการเลยมา ตูม ไม่ตูมมันทุกคนเหรอสูนเลย ไม้เดียวถูเลย ที่ป่าผักบุ้งนั้นมีแน่เห็นป่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยว ในตรงนี้ก่อน ต้องได้นี่วันนี้ไม่ได้ปลาอะไรตำปลือ ปลานิลตัวถึก อัลล่ะ ขยันแรงกับติดนะ เอากัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วมันกัดแล้ว กัดผิด กัดผิดทุกคน ตูม กัดนะเมื่อกี้นะกัดผิดแต่ว่า นี่ลูกคอกอยู่นี่ บังมาด บังมาด ได้แล้ว ทุกคน เรียบร้อย FC บังมาด ทุกคนเรียบร้อย ไม่เหลือตัวกับบังเอียด จัดไปหนึ่งแต้มบังมาด เอาจนได้ เอ๊ ยังเลยบังมาด น้ำปีก จัดไปหนึ่งแต้มทุกคนเดี๋ยวเงียดมัดสายรองเท้าก่อนหนึ่งแต้มแล้ว
แต่เดี๋ยวก็ตัวประมาณนี้แหละ
จัดไปหนึ่งแต้มมาเก็บเรื่องมา หรอถูกสองตาเรื่องมาเลย ถูกตา
แม่นเนาะ
มัน ตาบนตาล่างเลยบลัดดีมากกัดสองที่โอ้ สองที่ติดกัดติดบลัดได้เลย
กัดสองรอบเหรอ
มัน ทีแรกหลุดเลย กัดผิด เก็บแต้มก่อนมา
นี่เบ้ยออกมาเจอเอามาเปลี่ยนที่ปืนก่อน
จัดไปมา เอาตัวนี้ก่อนมา ตูม ตูม ต้องมาตีข้างๆไม้ทุกคนมันได้มีที่แอบที่นอน ตูม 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 ไม่มา โอ้ยมาดลอยลึงมาดูตัวถึก ล่า ให้สายแล้วทุกคน บอกแล้ว ว่าอยู่ตรงนั้น ยังอยู่ ไปต่อ อยู่เลยไหม ลวดเลยมาเด้อ ลวดเลย อยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วมาด มาดชิบหายแล้วมาดมาแล้วมาด มาแล้วมาด มานะบานเรื่องมาด ฮะ เอาจริงเหรอ ไม่ ล่า ต้นไม้ ล่ามาน้ำบ้านเรื่องมาเลย ล่ะ เสียดายเรื่องมาด ตูม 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 ไม่ตูมมึงมัน น้ำเทือนเรื่องมันเนาะ ปลาก็ไม่อยู่ ฮะ ปลาทั้งปีบ่อนี้ก็ไม่ลงมาเลย เดี๋ยวหมัดขอแต้มเลยนะ ได้นี่ คน ไกลแรงไกลแรงต้องเข้าใกล้อีก ไกลแบบนี้ปลาไม่ออกมาโฉบลงเงียด ลมดีแรงมึงมาเด้อ ไปตีฝั่งนู้นดีกว่า มือลาวละ ขาดดีแรง ออกมาไหมทุกคน ออกมาไหมทุกคนตัวนี้ ตูม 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 ไม่ตูมมึงมัน ที่ปลาผักบุ้งนั้นนี่ เรียบร้อย ศูนย์เลยตัวนี้ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับทุกคนนี่ ไซส์จิ๋ว กับ ทวินมินิครับทุกคนเนี่ย ตัวนี้ ก็สวยแต่ว่าไม่ใหญ่นะครับ เสียดายไม่ได้จะดูนะครับ เสียดายมากไปล่าทุกแห่งทุกคนบังเอียดบุกเข้าพงเข้าป่าไม่ทุกคนด้วยความพยายามนะครับจะพัฒนาฝีมือแล้วก็อยากจะได้ตัวใหญ่ให้น้องๆดูฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดและอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องบังเอียดต่อไปนะครับว่าบังเอียดจะได้ตัวถึงแค่ไหนทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็บังแล้วทุกคนบ๊ายบาย